สวัสดีค่ะสบายดีพี่น้องยังอยู่ในป่าคือเก่านะเจ้าค่ะเมีย จะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดพร้อมๆกันอีกเจ้าค่ะบ่ทันเมื่อเจ้าค่ะมันนี่บ่เต็มตาบ่ได้เมื่อนะคะพี่น้องมาเบิ่งว่าเห็ดนะมันยังจุ่มมันยังบานเฮยยังหลายเฮยยังหน่อยเจ้าค่ะไป่ะพี่น้อง
โอ้ย
ยังเก็บเห็ดอยู่
นะ
ยังเก็บเห็ดเอาใส่เบิ่งเปิดเบิ่งพี่น้องเห็ดปวกเสียแต่มันบานเฮ้ยเนาะ
เออมันออกมาว่างนี่
เก็บเก็บเก็บ
มันออกมาว่าง
กระตาคือไว้ไก่หามเก็บกล่องไว้แล้วมันนั่นออกเข้ามา
บ้า บริเก็บกล่องได้เก็บใช้มือเลยนะ
อืม ไปเอากระตาก้อนไปเอากระตาก้อน
เดี๋ยวเก็บ
นางสวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีป่าเห็ดเก็บพี่น้อง อืมเถ่าเอ้ยเถ่า นี่ข้างนี้ก็มี
โอ้ก็น่าบ่องไฟเกาะเงื้องๆอยู่แม่นได้จัง
โอ้ย
มันโคกนะนะมันลายนะเนาะ ใบไม้มันลายแล้วมันบ่เห็นแค่คันมาบ่ยังหรือบ่เห็นกันอย่างนี้แหละ
พี่น้องนะ
โอ้ยหมดกระลายพี่น้อง
เก็บยาวไปน้ำกันยาวไปน้ำกันเจ้าค่ะ
หมดกระลายเด้อพี่น้องเอ้ยเออเออใช่แล้ว เขาเกือบไม่กูเหยียบ เกือบไม่กูเหยียบเท้า
ดูพี่เก็บเห็ดพี่น้อง มาเก็บเห็ดน้ำกันด้วยเจ้าค่ะ
เกือบแม่นฉันเหยียบมันนะ อืมมันออกเป็นจุ๊บแบบนี้เลยนะ เอาเอ้ย
เก็บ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 พี่น้องเก็บเก็บ หมดกระลายหลายพี่น้องเอ้ย มันนอนเผาเห็ดมัน
โอ้ย นี่ผมเลยไปคลิปลงลูกเลย มา
พี่น้อง
ฮะ
ใบตองมันปก
โอ้ย
เก็บพี่น้องจูมอยู่ทางนี้จูมจูมจูมเจ้าค่ะ พี่น้องนั่งเฝ้าเก็บกสิไล่ตายเลยจ้าคลิปนี้เจ้าค่ะ โอ้ยมีแต่จูมใหญ่พี่น้อง เออมีแต่จูมใหญ่เจ้าค่ะ หมดกระปะนั่น
โอ้ยหมดท้ายแค่
หมดหลายหลาย ทางพี่มีแต่จูมมันเฮ้ยทางทางเฮ้ย งัดเขางัดเขาพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งน้ำกันเจ้าค่ะ เอามาเสียมาสิ
เอาเอา
นะ ยังจูบอยู่บ่ยังจูบอยู่บ่ โอ้ยยังจูบจูบอยู่พี่น้อง
จะไปจุบไปได้
พี่น้องเดี๋ยวสิเปื้อนมือกล้องเด้อนางสิเป็นคนเก็บระบาดนี่หืมข้าแต่ยังยากน้ำกล้องน้ำกล้องนี่เจ้าค่ะอือ
นี่นะเท้าทั้งนี้เด็กทัน
เดี๋ยวคนอื่นเข้ามาเขาสิมาเก็บน้ำนางอย่าเสียงดังกระตา
เอามากระตาก่อนเด้อเจ้าภาพเด้อ
มึงจะ
มันคือจ้ะ
โอ้ย พี่น้องโอ้ยมาทันใจสิเก็บเองดอก ฉันเห็นแล้วเบิ่งนี่เบิ่งเอาพี่น้อง เอามาจะเจาะมาจะเจาะจูมพี่น้องโอ้ย
อ่า ว้ายจุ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 
จูมเจ้าค่ะจูมเจ้าค่ะ
จุ ไม่ได้จุเลยตัวนี้นะ โอ้ย
พี่น้องจับตาเบิ่งดีๆเจ้าค่ะมีแต่จูมนะคะตะพังเจ้าค่ะ โอ้ยมันข้างเอาเพชร
อืมเสียอุ้ย
โอ้ย
สวยงามไม่ดีนะ
สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องหาดยาวยาวเจ้าค่ะ นี่พี่น้อง
โอ้ย สวยที่สุด
บ่ทันใจพี่น้องให้นางอันเขาเป็นมือกล้องให้นะเจ้าค่ะ นางบ่ทันใจนางอย่าเก็บเอง
ก็ได้นางยืดก็ได้ นางบ่ทันใจนางนางอยากเก็บนางคันเขียวนางถือแต่กล้องนางอยากเก็บ
พี่น้องจูบมันใหญ่ๆ เนาะ
งาม
บ่แม่นี่นะ บ่เห็นบ่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นถือไว้เบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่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 เห็ดปวก
ให้พี่น้อง
เห็ดปวกนางสะอ่อน นางว่ามาถือกล้องเดียวนี่นางยังบ่ได้เก็บ อุ้ยจุ่มนางงามแต่แต่
ผู้ใดย่างผ่านมาแบบมื้อนี้นะซ้ำสิมาเก็บนำเฮาได้นี่นะ
อืม
หายกันบ่ได้เด้อ
หายไปแล้วให้มันอยู่ในป่า
เพราะมันออกเป็นธรรมชาติ ยาวไปอุ้ยมันนี่เฮามาเติบเนาะ
อืม
หลังจากออกมาจากปราสาท
เท้าเท้า เท้าเท้า เดี๋ยวกูเคลียร์ไปเพิ่น
พังหัว
มือกล้องมือกล้อง
พี่น้องเห็นบ่นี่พี่น้องพี่น้องเห็นอยู่บ่นี่มือกล้องอย่าว่ามือกล้องเด้อพี่น้อง
มือกล้องน่ะก็บ่ได้อยู่ซื่อเพราะว่ามือน่ะก็ขาว <laughs> ขั่ว ขั่วใบตองก็เลยสั่นๆในเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ นั่นนี่แหละทำมาหากินเนาะหาอยู่หากินนางก็บ่เคยทายนางก็ได้
แม่ นางก็ยังมาเรียนรู้อยู่พี่น้อง สวยปะคะสวยขึ้นนางหนาวปะจ๊ะ
สวยเหมือนนางเลยเนาะ ระหว่างเห็ดกับนางไผสวยกว่ากันพี่น้อง
สิเลือกเอาอย่าง
ฉันว่า ฉันว่าเห็ดเนาะ
ฉันบ่สนนะอย่าปิ่งฉันบ่ย่านสิลงหวยจ้ะพอมันอยู่แต่พังหวยนะพี่น้อง อยู่แต่พังหวยเจ้าค่ะ
เบิดยัง
สิง่ายลงจนฮอดเมืองบาดาลพุ่นเจ้าค่ะ
นี่ กูอยากสะน้ำเด้อ
<laughs> มือกล้องก็ได้อดบ่ได้
อ่ะพี่น้องหันมาทางนี้อีกเด้ออันนี้กำลังพ่นปีลีนั่นน่ะ
พี่น้อง
พี่น้องมันกว่า
จุ่มจุ่มมา นี่
บ่อยากให้สะน้ำเทียนอะไร
จุ่มจุ่ม
นะ จะแห้งเลยนางไปตั้งแต่ ห้าโมงปุ่นเด้อค่ะนางจมโบะจมโบยนางสิเมื่อแล้ว กันหูจากสีนางก็ย่างมานี่เลยนางก็บ่เมื่อยเลยเด้
เอามา
เดี๋ยวเด้อ
ไปเอากระทะเธอมา
เดี๋ยวเด้อค่ะนางมาเอากระตาก่อน เบิ่งในพี่น้องนางเฮ็ดเพชรปวกนางถิ่มฮอดกระเป๋า
น้องมาเก็บอยู่น้ำกันหลังจากเก็บบาทเนาะ มันออกล้ามมาหอตะพังหัวพี่ค่ะ
โอ ย ขอบคุณนะคะดอกบานถ้าไม่งั้นฉันก็ไม่เห็นดอกจูมโอ้ยงามแต่แต่พี่น้องเอ้ย
มันนี้เขาโศกมานะดิ
เออ บ่แม่นนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
โอ้ยบนนี้เว้ย มันกำลังงอกขึ้นมา
มันจะไปก้นลงข้างลึกหลาย
ห้วยก็มันหักมันยาวเนาะก็สิคุดลงหดเมืองมาด่านพุ่นเลยเฮ้ย
สิบ่ออก โอ้ย มันสิเอาเบิ้นหากเบิ้นเหงาอะไรบ่อีเฒ่ามันก็โพดโพหลาย มันสิบ่ออก
หากมันยาวพี่น้องนะ
บ่อันตัวมันจ่อน่ะมันสิตาย
นั่นนั่นนั่นมันนี้นะหากมันยังยาวพอมันเป็นดินทราย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมด ทีนี่เร็วๆดู
ฮะหมด
เร็วๆดู
ไอ้มันก็ยับออกไปที่นั่น
สะดูเท่าน่ะ คอยสะลงหน่อยนี่นี่ทั้งนั้น
สักก่อน เนาะโอ้ย ลงฟังหวยเลยเจ้าค่ะ โอ้ยโมนี่ง่ายเติบนะเฮ้ย
อืม เออแต่ปะ เอา
จุมาทางนี้ก็ยังมีอยู่ ให้ฉันสะก่อน
เออเอาสะ
เอ้ยถือกล้องก่อนนั่น กดบ่ได้อีกนะ
พี่เธอทั้งพี่ดิ พี่ทั้งพี่ พี่พี่อ้อมไปทั้งพี่
เขามาเห็นเฮากะเก็บเห็ดเขาคือสิบอกเขามาดอก เขาเห็นเฮากะสิเล่นปลาลาก
กูว่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้องกำลังวนไป คอยว่าเลขคอยว่าแล้วมันต้องมีทางนี้
นี่จะเป็นเห็ดบานเจ้าค่ะ
บ้านก็เอาเฮ้ย
มาผัดว่าบ่เอากระต้ามานะ
เอาเก็บโลดเก็บโลด มือน่ะโอ้ยเมื่อวานนี่สักคันเมื่อวานนี่ซ้ำมันเฮาเก็บเดี๋ยวเนาะว่างั้นเนาะ
จุ่มนะจุ่มมัน
โอ้ย
พอมันช่วยแล้วมันก็สิบาน
อันถือว่าประธานบานคักเลยนะเนาะ
โอ้ยยังมันยังแข็งเลยนี่นะมันทั้งกับบานจ้ามันบ่ได้เฒ่าเด้อพี่น้อง
มันออกเมื่อวานนี่ตอนตอน
อืม
สวยๆนะเนาะมันพ่นเมื่อวานตอนสวยๆถ้ามันพ่นแต่เช้ามันอันนั้นแล้วปัน
ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง
เห็ดปวกคืออันดอกไงอันนี้นะ
นี่พี่น้อง
โอ้ยสอง
หอมหอม
สะโพกกูว่าได้กินกิน
<laughs>
สะโพกกูว่าได้กินได้กิน
พี่น้องนางย่างมาเพราะว่าเดี๋ยวตะพังเพราะว่าบานสับลาบอยู่
นั่นนั่นน่ะเห็นบ่เด้อ เห็นบ่น่ะ
พี่น้อง เธอจะเก็บอยู่เธอจะเก็บอยู่ฉันจะเป็นมือกล้อง
เสียดีดิ บ่ บ่เอาเก็บโลดฉันจะให้เธอเก็บ
เก็บให้มันสะใจด้วยเนาะ
อืม ฉันจะให้เธอเก็บให้มันสะใจไปเลยเขาจะว่าเฮ้ย ก็เมื่อนี่อันอันน้องแม่น้องทามตรงว่าฮะโอ้ยผีบ้าหาเฮ็ดก็ได้ว่าเลยเนาะ
พี่น้อง มันออกเบิดแค่นี้นะ พี่น้อง
อุ้ยคันแม่นมื้อวานนี่กูคือสิ เตยลาแล้วเนาะ
เตยล่าเตยล่า
เตยลาเตยลาหน้าเฟซเลย แต่มื้อนี้มันก็ยังแข็งอยู่ยังอันนั้นอยู่ อันนี้หนึ่งกำลังแซ่บเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เห็นบ่นะ เอาเก็บเก็บเท้าเก็บ
โอ้ยขายยาวพี่น้อง
โอ้ยดอกนั่นเด
บ่ทันใจพี่น้องบ่ทั้นดังใจ ให้นางเฒ่าอันถือกล้องให้นะคะเออ ถ้านางมาผู้เดียวนี่พี่น้องเอ้ยนางสิโยน กล้องลงน้ำเลยจ้ะ เก็บเอาเฮ็ดก่อน
<laughs> นางสิบ่สนใจ
<laughs> สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะตอนเก็บอืม
ก็สิหาว่านางไปซื้อเอาอีกแล้วบ่
เออ พอจู่ๆบัดฮอดจู่ๆบัดฮอดเฮือนเพิ่นว่า
<laughs> อันนี้ อันนี้นางเก็บสดๆนะจ๊ะ
เออบ่ได้ปลูกไว้เด้อค่ะบ่ได้มาปลูกไว้นะจ๊ะ
บ่ได้ ย่างเลาะจนอยากตาย
พี่น้อง
<laughs> เมื่อยจนอยากตาย
หอมหอมหอม คุ้มอะไรมันมาคุ้มนะ
โอ้ยพี่น้อง แต่วันนี้ก็สิเต็มตานี่เลยเด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ไปตอนจบ พี่น้องบางในนี่
อือหือ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเบิ่งนี่เฮ็ดเด้อนี่นะเฮ็ดเบิ่งนี่มันออกเป็นจุ่มเป็นโงนอะไรอันร้อนนี่
จ้าพี่น้องเบิ่งเอานี่นะ
อืม
เฮ็ดเบิ่งจะได้ก็เป็นเฮ็ดนี่แหละจ้า โอ้ยมาเด้อจ้า
ให้กูโอ
เอ้ยอ้ายทั้งหลายมาเก็บเฮ็ดน้ำกันเจ้าค่ะเอ้ยแขกเอ้ยแซมไอ้บอม
้ย
พี่นิก เอ้ยแต้วมาเด้ออีกหลายคนเดินมาเก็บเฮ็ดน้ำกันในช่วงเฮ็ดออกนี่เจ้าค่ะ อืมอืม อืม
อืม
ม่วนแท้ม่วนว่าแท้จูบนี่แห้งสิเก็บม่วนนี่ค่ะ
อื ม อืม
หืม
ยังดอกแข็งจะทดอยู่เนาะ
แม่น
โอ้ย
โอ้ยก็มีแห้งแต่แบบนี้เนาะ
อืม
เออก็ตื่นเต้นแต่ว่าก็มีแห้งย่างมีแห้งเลาะแต่ว่า
เช้าเมื่อยเลยเด้เนาะ
อันนี้เตยมาจะว่าฮอดพี่ปราสาท ออกจากปราสาทเพราะว่าเออ
จม
เลยได้แน่
จมบ่จมบ่
อืม
กันว่ากันบ่โอ้ย หาเฮ็ดกาแกงใส่ปากซองเฒ่าก็บ่อิ่มเนาะโจ้เพิ่นว่า เดี๋ยวเบ้ย เออแถวนั้นแหละ
ฉันหมุนเข้าไปนะคะสัมปชัญญะนะคะ
นี่นะคะพี่น้อง
โอ้ยเถ่าเอ้ย ง่ายกับนี่เขา
มีอีกแล้วท่า
นี่นะ จุมัน
อืมได้ได้ได้โอ้ คุณน่ะก็เข้าไป
มีกระดกใหญ่ขายาว
อืม เต้นเข้าไปอีกนะเออนั่นนะ ว้าว พี่ได้ถ่ายทั้งโพนทั้งพี่
เนี่ยเนี่ย
เออน่ะ
โอ้ขามันจงโซ่อยู่
โอ้ย
พี่น้องเห็นบ่เจ้าคะ
เห็นอยู่
<laughs>
เห็นอยู่
ให้มูจับกล้องให้จ้า
พี่ทั้งล่างพี่ เข้าไปตองกุ้งมันอันนั้นเนาะ มันโปกมันเดี๋ยวเออนี่นี่นี่
เอามือสะนางกระยาดอยู่ได้พี่น้อง
แต่นั่งหักอยากได้เห็ด
เอออยากได้เฮ็ดเลย
ป่า ตามเบิ่งนางเด้อพี่น้อง นางสะใจนางคักบัดนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวหาอีกทางใดทางใดพี่น้อง สะหาก่อนนะคะ ฉันจะเอาเบิร์ดสุดอกนี่จ้า เปิดบ่ไพ่ไพ่สิล้ำสิได้
พี่พี่พี่ทั้งนี้เด้อสะแล้วนี่
ทางไหน
หากซื้อสิสะนี่
เอ้ยเคลียร์เบิ่งแถวก่อนอีก นี่นี่นี่พุ่มทั้งนี่ นี่ มาเคลียร์บนนางบ่มีมือสิเป็นมือกล้องก่อน นี่เหงานี่นะ ก็จะออกเถอะ พออีกบ่พออีกบ่ หลังจากเก็บมาจนเมื่อยพี่น้องโอ้ย เก็บสะใจอย่างคักเลยเจ้าค่ะ ย่างไปย่างรอบเบื้องเท้า กสิเตยทางเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย เอ้ย ผักติ้วก็มีเด้พี่น้อง สิเก็บผักติ้วไปแกงใส่เนาะอือเห็ดสมมันนะนะจ้าซ้ำสิแซ่บ
เจ้า
ผักอีตู้ก็มี
เจ้า
มีบะ
กูไม่อยากมาฝากมึง
ว่าอหย่าง
โอ้ยคน อาหารบำรุง
สัญญาที่ชุดเด้อ
ไม่ใช่ รังนก
โอ้ย โอ้ยพี่น้อง นึกว่าอีหยังสิมาใส่นาง นางญาติที่สุด
ฉันมีรังนกมาฝากหล่อน ฉันห่วงสุขภาพหล่อนหล่อนต้องกินรังนกสดสด
ล้าง ล้างนกแบบนี้ ไม่เอาไม่กินล้างนกแบบนี้
ไอ้นี่รังนกสดๆเลยนะ
เธอก็กินให้ดูสิเธอจะได้สวยพี่น้อง จะเลี้ยวไปเห็นยังอีกนะ ฮะ
ใส่อีกแล้ว
ฮะ สิว่าอ้วนๆเฮ็ดอีหยังในบ้านเพอเวอร์อยู่
ฉันสวยแล้วก็รวยมาก ตาฉันก็ดี เก็บมาพักติ้วกันเด้อ
อ๋อเฮ็ดพี่เบื่อ ไม่เอาจ้ะเท่าเอ้ยอย่าปากเสียงดังอย่าปากเสียงดังพออีกแล้วพออีกแล้วพี่น้อง มาคอยเรือกับมีพี่น้อง มาคอยเรือ นั่นเด้
โอ้ยมาพอกับตอนบ่ายนี่
บ้านแล้วบ้านก็เก็บเอา บ้านก็เก็บเอาพี่น้อง อยู่ในโพนสูง
ได้ตอนบ่าย้
โอ ยแต่พอหมู่ก็จะเป็นไงมันอาจหมู่มันอาจจะแถวนี้นะ ฉันสิเลี้ยวบางก่อนตาทิพย์ฉันฉันจะใส่ตาทิพย์ฉัน
จับยาน
เก็บเอาอืม
เออนี่จากเขาเนี่ยนะ
อืม
ได้อยู่พอได้กิน
เออมันก็คือหน้าตาของเธอนั่นแหละ เถ่าพ่อปันกันนั่นแหละอย่าจะท่วงเฮ็ดเถาะ
โอ้ย มึงเด้อมึงใหญ่กูมีเงินเด้อ
<laughs> เสียดยัง
สิหน้าฉันจะกลับเบิ่ง
สิ สิตัดคอออกแล้วเอาหนาปืนมาใส่
บอกไปหาหมอโลก
เอามันเบิดนะ
คุณหมอคะสิว่า ทำให้ฉันสวยเดี๋ยวนี้ฉันจะได้ไม่ให้ เจ๊อมรามาว่าฉันแก่
<laughs> จ้าว่าไปปล่อยให้นางเก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปหาทางหน้าทางใหม่ น้องเอ้ยหิวข้าวหิวน้ำแล้ว พอเลยล่ะ
ดอกมึงเบิ่งกูก็แล้วกัน
อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนะ ถึงยามเม็ดนากินปลากินป่น แกงหน่อส้มใส่กระป๋าขอโทษมาพ่อ ลูกหลานน้องทำ น้องเหมยมาเลี้ยงงัวพี่น้องมาเลี้ยงงัวตอนเศร้าๆก็บริไก่ดอกหางหัวหางปลายหน้านี่ละจ้ะค่ะนางกระเทยกาเท่ากระไดหาบเนี่ยนะเจ้าค่ะหาบเพชรพี่น้อง อ่ะเอาลงเบิ่งดู
กูถาม
ให้หลานฉันเบิ่งก่อน
เมื่อคืนฝันยังบ่
อีหยัง สิมาเว้าเรื่องผอกเรื่องผัน
เอาเอาชิมให้ป้าฟังก็ได้ ฝันยังบ่
บ่ได้ผัน
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ไม่ได้ฝัน
พี่น้องถ้าเบิ่งเห็ดอยู่ได้หลายอยู่พี่น้อง เห็ด เห็ดปวก
ไปเอาในใส่บ่
โอ้ยเก็บกันว่าเอามาตะกะกระตานะก็เต็มเกือบเต็มพี่น้องเอ้ย
บ่ใช่ปวก
ข้างล่างมันจะมีแต่จุ่มๆ
อันนี้กระต่ายนี่มีแต่จูบกระต่ายนี่นะ
อืม จุ่มจุ่มพี่น้องเอ้ยยังมีแต่จุ่มจุ่ม
ทำไม
จุ่มจุ่มเจ้าค่ะ
อันนี้จูมเลือกไว้ต่างหาก
พี่น้องสั้นและสำนีนะเจ้าค่ะ สิริอำลาพาจากแล้วแล้วค่ะหิวข่าวแล้ว
แม่ตัวมาแล้ว
สบายดี นางสวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวิวตุ๊กตาบราย
สบายดี
ตายจุดเดะ
พี่น้องสันซ้ำนี่เนาะที่ได้เมื่อแล้วเจ้าค่ะสบายดีสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเด็กๆแล้วก็อำมาราด้วยนะเจ้าค่ะจะได้มีแรงผลักดันการทำมาหากินให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะเจ้าค่ะแล้วก็เช็ดลงไห้ลงนาแหละพี่น้อง สำบายดีไปแล้ว